สวัสดีครับ ผม Yuttana Sangchate นะครับ วันนี้มีคลิปดีๆ มาแบ่งปันให้กับคนทั้งบ้านที่ต้องการที่จะป้องกัน หรือว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่นะครับ ให้รู้ว่าวันนี้มีอะไรดีๆที่นะครับจะมาแบ่งปันกันกับสินค้าดีๆกับบริษัทเซนตราวันนี้ผมมานะครับสัมภาษณ์กับสาวสวยท่านหนึ่งนะครับที่ได้ดื่มสินค้าของสยามนิตราไปแล้วนะครับทำไมเธอถึงผิวพรรณดีอย่างนี้ แล้วก็หน้าตาสวยขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับอยากให้ เป็นคนแนะนำเองนะครับว่าทานตัวไหนอยู่
ค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันชื่ออารีทิพรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปูค่ะ
ครับ โอเค
ส่วนอาชีพก็คือทำรายการทีวีโชว์ค่ะ
ว้าวทำรายการทีวีโชว์ด้วย
ค่ะ
โอเคครับ ประทับใจกับสินค้าตัวไหนของสยามนิตราอยู่ครับพี่ปูตอนนี้
ที่ประทับใจก็คือตัวนี้ค่ะ Super 4RAC LG ค่ะ
Super 4RAC LG นะครับก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรครับ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย
พี่เป็นความดันไขมันแล้วก็เป็นเบาหวานด้วย
ฮะ
ค่ะ ไม่น่าเชื่อเนาะ
เป็นเบาหวานด้วย
เป็นเบาหวานค่ะ 255 ค่ะ สูงมากตอนนั้น
255 อาการเป็นยังไงบ้างครับที่เราเป็นเบาหวานเนี่ย
ที่พี่เป็นพี่ยังไม่รู้ตัว พอไปตรวจหมอมาแล้วรู้ตัวว่าเป็นคือตอนเช้าตื่นมาพี่จะหน้ามืด
ครับ
บ้านนี้จะกลับกันเลยค่ะใช่ตื่นเช้ามาจะกลับทุกวันเลย3วัน4วันพี่จะเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาเลย
กลับกันหมดเลย ครับ
คือเพลียแล้วก็ขับรถก็ไม่ไหว
เป็นมาหลายปีหรือยังครับ
พี่เป็นมา6เดือน เท่าที่รู้นะคือตรวจเจอตอน6 เดือน
อ๋อ 6 เดือน
แต่หลังจากได้ทานตัวนี้ได้เจอกับพี่ แหม่มค่ะ
Super 4RAC
Super 4RAC LG
LG
พี่แหม่มอ่ะพี่แห
พี่แหม่มเป็นคนแนะนำ
ม่มมัทุรสมณีราชใช่ไหม
มานุสรณ์มณีราช
มัทุสรมณีราชโอเคค่ะเขาเอาตัวนี้มาให้ปู
ครับ ครับ
ก็คือจะว่าเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะเมจิกหรือว่าอะไรแบบมันไวอะค่ะแค่พี่กินไปแค่ 3-4 วัน
ครับ
อาการหน้ามืดพี่หายไป
แค่ 3-4 วันนะ
ค่ะ นี่เป็นเรื่องจริงเลย
ตอนนี้ทานมากี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้พี่ทานมา3เดือนกว่าแล้วค่ะ
3 เดือนกว่าแล้วสุขภาพดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
โอเค บอกให้กับคนทางบ้านหน่อยมั่นใจคนที่มีปัญหาเบาหวานอยู่เขาจะได้ทานหาทานตรงไหนบ้าง
ดีมากเลย ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ กินเช้าเป๊ก เย็นเป๊ก แล้วก็ความดันก็ไม่มีความดันปกติ ไขมันก็ปกติ ส่วนเบาหวานเป็นแล้วไม่หาย แต่เราควบคุมได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ควบคุมได้ด้วยตัวนี้ค่ะ พี่ควบคุมด้วยตัวนี้และสุขภาพพี่แข็งแรงมากเลย
ครับผม
พี่ขอขอบคุณ Super 4RAC LG ค่ะ
โอเค ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆนะครับนี่แหละคือสินค้าหนึ่งใน
ค่ะ เยี่ยมค่ะ
ตัวที่เด็ดที่สุดนะครับในส่วนของเสียมิตราท่านใดนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ยังมีอีกหลายตัวติดตามกับคลิปต่อไป ผม Yuttana Sangchate นะครับ แล้วก็คุณอารีทิพรัตน์นะครับ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ